สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TheJeeMonster นะครับอยู่กับผมจีเช่นเคยนะครับแต่วันนี้นะครับมีปัญหาจากเพื่อนๆเข้ามาสอบถามกันว่าเราจะแลกเหรียญ BTC ไปยังเหรียญ XRP ได้ยังไงนะครับ ในกรณีที่เราจะแลกเหรียญไปที่ XRP นะครับส่วนตัวผมแล้วจะแลกไปยัง XRP นะครับแล้วถอนในกรณีที่ผมต้องการใช้เงินด่วนจริงๆนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบไปลองทำตามกันได้เลยครับผมไปกันเลย
เอาละครับผมเมื่อเราขุดเหรียญ BTC ที่เราต้องการนะครับ ขุดได้ประมาณพอสมควร เราขุดได้พอสมควรแล้วนะครับ แล้วกรณีที่เราอยากถอน สมมุติว่าเราขุดได้ตีเป็นเงินสักประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วเราอยากถอนนะครับ เราจะถอนกันยังไงนะครับ เราก็ ไปที่ Exchange นะครับ ตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ลองทำลองทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ ไปที่ Exchange แล้วก็ไปที่ แปลภาษาไทยมันบอกว่ามุมมอง แบบง่ายนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปที่ ข้างบนนี้ครับผม ฉะนั้นตรงการจ่ายตรงนี้ก็เป็นเหรียญ Bitcoin ที่เราขุดมานะครับ จากนั้น ก็ถอนแม็กไปเลยนะครับ อันนี้เงินขั้นต่ำของผมมันจะยังถอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งถอนไปจากคลิปที่แล้วนะครับทุกคน จากนั้นเราก็ เราจะแลกเปลี่ยนไปเหรียญเป็นเหรียญอะไรนะครับ เราก็จะคลิกไปที่ XRP นะครับ จากนั้น เราก็กดตรวจทานแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผม แต่ในขั้นต่ำของ XRP เนี่ยครับ เขาจะให้แลกเปลี่ยนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง BTC นะครับ ก็น่าจะประมาณ สามสิบ เอ็กซ์ พี ขึ้นไปนะครับ ผมว่านะ แต่ตอนนั้นผมเคยลองถอนอยู่ที่ประมาณ สิบแปด XRP มันก็ถอนได้แล้วนะครับ ผมเคยถอนอยู่ประมาณ สอง ครั้ง แต่ตอนนี้ มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง BTC นะครับ ขั้นต่ำ พอหลังจากนั้นเราก็ ทำการ ตรวจ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ กดคลิกเข้าไปนะตอนนี้ผมคลิกไม่ได้ครับ คุณผู้ชมก็เพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ หลังจากนั้นก็ กดยืนยันตามขั้นตอน ต่างๆได้เลยนะครับผม แล้วก็พอเราแลกเปลี่ยนเป็น เหรียญ XRP เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ไปที่กระเป๋าตังของเรานะครับ พอเราแลกเปลี่ยน จาก Bitcoin นะครับ เหรียญที่เราเป็น BTC มันก็จะย้ายมาอยู่ใน XRP นะครับ เหรียญนี้นะครับ นั้นเราก็กดคลิกเข้าไปดู มันก็จะมีจำนวนเหรียญเข้ามานะครับผม อันนี้น่าเสียดายที่ผมแบบ เพิ่งเพิ่งถอนไปนะครับ มันก็ยังพอมีตัวอย่างนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิป ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม ติ๊กเอาไว้ข้างบนมุมนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ จากนั้นเราก็ ถอนนะครับ จากนั้นเราก็ถอน สมมติเรา แลกเปลี่ยนเหรียญไปยัง XRP เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ถอน อันนี้ถอนจากกระเป๋าเงิน XRP ของเรานะครับ ถอนไปที่กระเป๋าเงินของเรานะครับ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ กระเป๋าเงินของผมก็จะใช้เป็น bitkub นะครับ อ่ะ แล้วไอ้ที่อยู่ตรงนี้ผม คุณเพื่อนๆก็จะต้องกรอกที่อยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปเอาที่อยู่ กระเป๋าเงินที่เราจะโอนไปนะครับ ก็ไปเอาที่ bitkub ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่กระเป๋าเงินของฉัน เงินของฉัน จากนั้นก็ ไปที่เหรียญ XRP นะครับ ตรงนี้ เหรียญ XRP นะครับ XRP แล้วก็เรากดไปที่ฝากเหรียญ จากนั้นมันก็จะให้ นะครับ ตรงนี้คำเตือนนะครับ ท่านจะต้องระบุ this uh destination นะผมก็อ่านไม่ค่อยถูกนะครับ เพื่อเชื่อมโยงกิจกรรม XRP นะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับ ระวังเหรียญจะหายได้ ฉะนั้นเราก็กดตกลงไปนะครับ เนี่ยเราต้อง ตรงนี้คือที่อยู่ address นะครับ เราก็คัดลอกไป คัดลอกไปใส่ตรงนี้ สมมติว่าผมเพิ่มแล้วกันนะ เพิ่มที่อยู่ใหม่ให้แล้วกัน นะครับ อันนี้คือที่อยู่ address แล้วก็ copy เข้าไปนะครับ แล้วก็แท็กปลายทางเนี่ยสำคัญมากครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ เราก็ไปใส่แท็กปลายทาง อันนี้คือ แท็กปลายทาง แล้วก็คัดลอกเข้าไป จากนั้นก็ไปวางครับ อันนี้ชื่อเราจะพิมพ์ชื่อไปก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย เป็นชื่อกระเป๋าเป็นชื่อตัวเองก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นก็กด ฉันเข้าใจนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็รอสักพักนะครับ โอเค พอหลังจากที่เรา ยืนยันกระเป๋าเงินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นกระเป๋าแบบนี้ จากนั้นก็ โอนให้หมดเลย แล้วก็กดตรวจทาน แล้วก็ ทำตามขั้นตอนของมันไปนะครับ จะมีบอกว่าเราได้เงินจำนวนประมาณเท่าไหร่ พอหลังจากที่เราทำการย้ายเหรียญ BTC ไปยัง bitkub นะครับ นะครับ เงินเหรียญมันก็จะเข้ามาอยู่ใน XRP ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ XRP ของผมนะครับ เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาอยู่นะครับ ว่าเราได้ฝากเหรียญสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับ ผมก็ตรงการแจ้งเตือนเห็นไหมครับ ฝากสำเร็จจำนวน เจ็ดสิบห้า XRP นะครับทุกคน พอหลังจากที่เราฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ไหมครับ เราต้องการจะเอามาเป็นเงินไทย เราก็ไปที่ตลาด แล้วก็ไปที่เหรียญ XRP ตรงนี้ ก็พยายามทำตามไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ ไปที่เหรียญ XRP จากนั้นเราก็ขายไปเลยนะครับ ดูราคาตอนนั้นด้วยนะครับว่ามันลงหรือขึ้นครับ ผมแนะนำก็ให้รอให้เหรียญมันขึ้นก่อนแล้วกัน หรือว่าเราต้องการขายเลยก็ขายได้ทันทีนะครับ จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินจำนวนเหรียญที่เราอยากจะขายลงไปนะครับ สมมติว่า สิบห้า เหรียญใช่ไหมครับ แล้วก็ขาย จากนั้นเราก็เอารหัส ทู เอฟ เอ ครับ จากโทรศัพท์มือถือเรานะครับ แล้วใส่ลงไปจากนั้นตกลง แต่ระหว่างที่โอนเหรียญไปยัง bitkub นะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สามนาที ห้านาทีนะครับ แล้วแต่ แต่เมื่อวานของผมใช้ประมาณสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ พอหลังจากที่เราขายเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นเงินไทยมานะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกับประโยชน์กับทุกคนนะครับ ลองทำตามทันไหมเอ่ย ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาทักแชทมาสอบถามได้อีกเหมือนเดิมนะครับทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมไปลองทำตามดูนะครับผม กรณีที่เราจะแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ XRP นะครับผมก็สำหรับตัวผมนะครับ ผมจะใช้ในกรณีที่แบบต้องการรีบใช้เงินด่วนๆนะประมาณ ห้าร้อย ครับ ผมก็จะรีบถอนนะครับผม มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ